นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Free Fire กับช่อง KORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับช่อง KORN ฟรีสไตล์ก็มีอะไรดีๆมาบอกพี่ๆน้องๆชาว Free Fire อีกแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ เล่น Free Fire แบบเดิมอยู่นะครับที่มีปุ่มที่เราเล่นจนชินแล้วนะครับผม ก็อยากจะย้ายไปเล่นปุ่มเดิมที่ Free Fire Max เนาะอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอนบันทึก หรือดาวน์โหลดปุ่มที่เรา ใช้ใน Free Fire เดิมนะครับผมหรือ Free Fire เก่าที่เราเล่นนั่นเองนะครับที่อยากเปลี่ยนไปใช้ปุ่มเดิมที่ Free Fire Max หรือปุ่ม ยิงปุ่มวิ่งเหมือนเดิมเนาะอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ดาวน์โหลดปุ่มนะครับผมเอาไปใช้ใน Free Fire Max นะครับผมอ่ะใครที่ยังไม่รู้นะครับก็มาดูที่คลิปผมได้นะครับผมใครนะครับที่รู้แล้วนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปผมก็ขอบคุณนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงบ้างเนาะ ง่ายๆนิดเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ให้เรานะครับกดมาที่ตั้งค่าเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปุ่มเดิมของผมก่อนเนาะ ผมก็ ปุ่มเดิมผมก็เล่นแค่สองนิ้วนะครับผม อ่ะปุ่มเดิมผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยครับผมจะใช้ปุ่มนี้ ไปเล่นที่ Free Fire Max นะครับผมว่าผมเล่นปุ่มนี้จนชินแล้วเนาะ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ ให้ทุกคนนะครับกดมาที่ ตั้งค่าพื้นฐานนะครับผม อ่าทุกคนจะเห็นคำว่า สิงการตั้งค่านะครับผมอ่านี่ครับที่ผมวงไว้เลยเนาะสิงการตั้งค่านะครับผมให้ทุกคนนะครับกดที่คำว่าอัปโหลดนะครับผมนี่ครับ กดคำว่าอัปโหลดเลยนะครับผม อ่า ถ้าเราอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ไปเจอกันที่ Free Fire Max กันเลยนะครับว่าปุ่มจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่านะครับผม ไปดูกันเลยไปที่ Free Fire Max นะครับผมนี่นะครับนี่เราก็มาที่ Free Fire Max แล้วเนาะอ่ะโอ้โห
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
Free Fire Max สวยมากนะครับมุมมองสามร้อยหกสิบองศาเลยนะผม ดูเลยครับสวยมากนะเราอยากตั้งอะไรเราก็ตั้งได้นะไอวอลอย่างนี้เราก็มาเลือกวางได้ว่าเราจะวางแบบไหนเนาะ อย่างเฟี้ยวครับทุกคน เฟี้ยวจัดประหลัดบอกนะครับ อย่างกันรถอย่างเงี้ยครับเราก็จะเปลี่ยนได้ครับว่าเราจะใส่ skin อะไรนะผม อย่างเท่ครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูนะครับว่า เราจะอัปโหลด ปุ่มเดิมที่เราใช้ใน Free Fire เดิมมาใช้ที่ Free Fire Max เนาะอ่ะเราไปดูปุ่มเดิม เลยนะครับที่เรายังไม่ตั้งค่าเลยนะครับที่เรายังไม่อัปโหลดมาจาก Free Fire อันเก่าเนาะ เราก็มาดูปุ่มเดิม เลยนะครับสำหรับ Free Fire Max ที่ยังไม่ปรับเลยนะครับอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะเราจะไปดาวน์โหลด ปุ่มที่เราไป อัปโหลดมาจาก Free Fire เดิมนะครับผมอ่ะกดกลับไปก่อนนะครับ อ่ะกดไปที่พื้นฐานเหมือนเดิมนะครับผม อ่าไปนะครับที่จะอัปโหลดปุ่มเดิมนะครับผมที่เราไปอัปโหลดมาจาก Free Fire อันก่อนเนาะให้เรานะครับมากดที่คำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับผมนี่ครับอยู่ตรงที่ข้างคำว่าอัปโหลดนะครับผมให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ะ กดดาวน์โหลดแล้วก็กดตกลงครับผม อ่า ถ้าเรากดดาวน์โหลดแล้วนะครับเราไปดูปุ่มกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นปุ่มที่เราไปอัปโหลดมาจาก Free Fire อันเดิมหรือเปล่านะครับผมอ่า การตั้ง อะไรก็จะเป็นเหมือน Free Fire อันเดิมเลยครับ แบบนี้ครับมันจะแตกต่างที่ เปลี่ยนใหม่ก็ในเกม Free Fire Max นะครับผมเราไปดูปุ่มกันก่อนเลยนะครับ อ่าเห็นไหม นี่ครับ ปุ่ม Free Fire Max ตอนนี้นะครับผมมันก็จะเป็นปุ่มเดิมที่เราไปดาวน์โหลดมาจาก Free Fire อันเก่าเนาะ อ่าถ้าทุกคนว่า ได้ปุ่มเดิมแล้วนะครับก็กดกลับไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดปุ่มจาก Free Fire เดิมมาใช้ที่ Free Fire Max นะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สำหรับช่องผมก็ จะมีประมาณนี้ครับสำหรับการดาวน์โหลด ปุ่มที่เราใช้ประจำนะครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาใช้ที่ Free Fire Max นะครับผมอ่าถ้าใครนะครับที่ยังไม่ไปลองใช้ก็ลองใช้กันดูนะครับ เราขี้เกียจ ตั้งค่าใหม่เนาะหรือปุ่มที่เราใช้ถนัดแล้วนะครับผม อ่าสำหรับช่องผมก็จะมีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าน้องๆอยากรู้คลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
Not the mama the bitch.